มีคนเล่าให้ฟังมันมีลุงคนหนึ่งที่ทุกวันนี้เห็นพรรคสีน้ำเงินแล้วหงุดหงิดเห็นอนุทินเนวินเนี่ยหงุดหงิด
เหรอ
มีลุงคนหนึ่งเป็นลุงซึ่งเมื่อก่อนรู้สึกว่าไอ้หนูไอ้เนเนี่ยเด็กกูกูสั่งให้ทำอะไรมันได้หมดตอนนี้เนี่ยไอ้หนูไอ้เนโอ้โหมันมีพรรคมันเจ็ดสิบคนเว้ยเมื่อก่อนเรียกปุ๊บมาปั๊บสั่งให้ทำอะไรมาไม่ใช่แค่สั่งอะไรทำแล้วมานะครับสั่งให้ทำอะไรทำมากกว่าที่ขออยากให้ทำเรื่องซึ่งหมอเลียบหมอมิ้งภูมิธรรมไม่กล้าทำทำให้ได้ ความรู้สึกนั้นมันยังมีแล้วความรู้สึกนั้นก็คือเอ๊ะทั้งไอ้หนูทั้งไอ้เนในความคิดของลุงคนนั้นเนี่ยนะเมื่อก่อนมันก็คนของเราเหมือนสมศักดิ์สุริยะเราสั่งอะไรก็ทำอ่ะในคอรอมอเพื่อไทยยุคนั้นก่อนถูกรัฐประหารมีใครมั่งสมศักดิ์สุริยะภูมิธรรมหมอเลียบหมอมิ้งสนอเทียนทองคนที่เคยอยู่กับคุณทักษิณทั้งหมดเนี่ยในปีสี่สี่ สี่เก้าจนถูกรัฐประหารเนี่ยอยู่หมดนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็คงมีคนรู้สึกแบบนี้แหละว่าบรรดาลูกน้องเก่าเนี่ยที่เคยเป็นลูกน้องเมื่อ
อืมอืม
ยี่สิบสี่ ปีที่แล้วฉันได้เขาก็เป็นลูกน้องอย่างเดิมฉันนั้นมันมีอยู่แค่กวนเดียวที่มันเคยเป็นลูกน้องมันไม่เป็นนะแล้วมันดังสร้างอาณาจักรไงคือหนูกับเนเพราะพอหนูกับเนสร้างอาณาจักรเนี่ยเรียกถามว่าเรียกว่ามาไหมก็มาแต่มาแบบกูเจ็ดสิบแล้วตอนนี้รู้จักสนิทสนมกับสวไปไหนไปต่างจังหวัดประธานสวก็พายเรือให้อย่างเงี้ยโอ้โหมันบาดใจมันบาดหัวใจเพราะฉะนั้นเนี่ยความรู้สึกแบบนี้ก็มีคนบอกว่าบางคนก็แบบหงุดหงิดไงจากคนที่เคยสั่งได้ออกไปสร้างบ้านของเองแล้วกลายเป็นพรรคซึ่งใหญ่รองจากเพื่อไทย
อืม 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 อ๋อ อ๋อ อ่า